สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำกระทงแบบที่ ห้า กันนะคะทุกคน ก็จะเป็นกระทงดอกกุหลาบนะคะทุกคนนะ วิธีพับก็ตามนี้เลยนะคะ ค่อยๆฝึกหัดทำกันไปนะคะ ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินเนาะ ก็เป็นการพับดอกกุหลาบจากใบเตยนะคะ เป็นส่วนประกอบหลักสำหรับกระทงนี้นะคะ เพื่อเอามาตกแต่งกระทงนั่นเองเนาะ เราจะใช้เป็นดอกกุหลาบแทนกลีบกระทงเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปติดที่หยวกกล้วยนะคะ เราก็จะใช้ตะปูนะคะ ในการติดนะ ตะปูแบบนี้ข้อดีคือเขาไม่เจ็บมือนะคะทุกคน มันจะไม่เหมือนตะปูที่หัวหมุดเล็กๆนะ แบบแหลมๆอ่ะ นี่นะคะ ทำแบบรัดขั้นตอนเลยนะคะทุกคน เอามาติดให้รอบเสร็จแล้วเราก็ตกแต่งด้วยดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรืองเราก็ติดเป็นอีกชั้นด้านในนะคะ ให้รอบเช่นเดียวกันนะวัสดุอุปกรณ์ก็จะมีแค่ใบเตยดอกไม้นะคะ หยวกกล้วยนะ แล้วก็ธูปเทียนนะคะ ตะปู กรรไกร นี่เสร็จแล้วเราก็นำดอกกุหลาบที่เหลือนะคะ ที่เราพับเผื่อไว้นะ มาใส่ตรงกลางนะคะ แล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียนมาติดนะคะแค่นี้นะคะ เสร็จแล้ว ง่ายนะคะทุกคน มันจะยากตรงขั้นตอนในการพับดอกกุหลาบ แต่ถ้าใครพับเป็นมันก็ไม่ยากเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ Wan ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ